สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะของดวงรายเดือนนะคะ ก็จะเป็น 12 ราศีประจำเดือนมกราคม 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมดวงรายปี ถือว่าเป็นคลิปพิเศษมากๆที่อาจารย์ทุ่มเทและตั้งใจทำอย่างหนักให้กับทุกท่านนะคะ เพราะว่าคลิปเยอะมากนะ <laughs> ก็ทำเอาไว้ทั้ง 12 ราศีแล้วก็แบบ 12 นักกษัตริย์นะคะ สามารถไปดูได้ จะเป็นดวงรายปีแบบภาพรวม แต่ดวงรายเดือนแบบนี้ยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แต่นั้นคือทำพิเศษให้เฉยๆนะคะแต่ก็ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคลิปทุกคลิปที่อาจารย์ทำอาจารย์อยากให้คุณดูเป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้น ไม่อยากให้คุณดูแล้วนำไปงมงาย คิดว่าจะเป็นตามที่อาจารย์พูดทั้งหมด เพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่การกระทำของเราสำคัญที่สุด ดวงจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะคะ ฉะนั้น ขอ Happy New Year ให้กับทุกท่าน แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีสติค่ะ ที่อวยพรแบบนี้ก็คือถ้าเรามีสติสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ฉะนั้นขอให้คุณมีสติในการต่อสู้ มีสติในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จด้วยตัวของเรานะคะ แล้วก็รวมถึงขอให้สุขภาพของคุณแข็งแรงมากๆ สุขกายสบายใจก็พร้อมที่จะลุยต่อ อะไรที่มันไม่ดีในปีเก่าก็ขอให้มันทิ้งเอาไว้กับปีเก่า เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ปีใหม่ๆที่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ในปีนี้นะคะตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้เป็นแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 ค่ะ เรามาดูดวงของท่านเป็นแนวทางกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีสิงห์นะคะ Understanding Enlightenment Ten of Pentacles, The Chariot, Two of Pentacles, Page of Pentacles, Ten of Wands, Three of Pentacles, Five of Cups, Queen of Swords, The Magician, Nine of Pentacles Nine of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น The Empress ค่ะ โดยภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าในชาวราศีสิงห์เนี่ยชัดเจนมากในเรื่องคำว่าคุณจะเข้าใจชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น หรือเข้าใจในสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะเจอบททดสอบมามากมายในปี 64 ก็ได้ แล้วปี 65 เป็นปีที่คุณแบบ มีความแข็งแกร่งในจิตใจ หรือว่าสิ่งที่มันเลวร้าย สิ่งที่มันไม่ดี มันกำลังจะปลดปล่อยออกไป มันกำลังจะผ่านพ้นไป มันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันแบบเหมือนมันปังปุริเย่มากกว่าเดิม มันดีมากกว่าเดิม หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีส่วนเดิมๆอะไรบางอย่างเก่าๆกลับคืนมาก็ได้ หรือว่าต้องกลับไปรื้อตำราเก่ามาอ่าน กลับมาศึกษา หรือมีอะไรเดิมๆที่คุณกลับมาเอามา renovate เอามา reset เอามา renew ใหม่ก็ได้ มันเป็นเหมือนการทำอะไรใหม่ๆจากสิ่งเดิมๆ หรือประสบการณ์เดิมๆที่เราผ่านมาก็เป็นได้นะคะ แล้วพลังงานขึ้นชัดเจนคำว่า คุณจะมีความเชี่ยวชาญ ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำ ในแบบระยะเวลาที่ผ่านมา บางท่านอาจจะแปลว่าประสบการณ์ของคุณเพิ่มมากขึ้น ได้ปรับตำแหน่ง ได้แบบเหมือนเป็นซีเนียร์ขึ้นไป หรือว่าคุณเองอาจจะแปลว่าตอนนี้กำลังทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี แต่ต้องเกิดจากความที่คุณต้องเข้าใจ แล้วก็ลงมือทำนะคะ ต่างๆด้วย เพราะว่าจริงๆดวงของคุณมันมีการแบบมีการเดินหน้าต่อไปในทางที่ดี มีการแบบพัฒนา มีการที่จะได้อะไรใหม่ๆที่มันดีมากกว่าเดิมนะคะ แล้วคุณจะโดดเด่นในเรื่องคำว่า เหมือนถ้าคุณ เป็นคนที่ทำอาชีพที่ต้องเป็นผู้ฟังเยอะ หรือว่าต้องพูดหรือต้องเจรจาเยอะ มันมีโอกาสแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะ บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศ ต่างภาษา ต่างที่ต่างถิ่น หรือเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความทันสมัย แล้วก็มีความโบราณในเวลาเดียวกัน หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องต้องแบบปะทะนะคะ หรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องบุกต้องลุย หรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นไปในตัวในระหว่างอาชีพเหมือนหมอแพทย์พยาบาลอะไรต่างๆ ค่อนข้างเป็นในทิศทางที่ดี หรือเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่นะคะ หรือว่ามีมากกว่า1อาชีพนะคะ หรือว่าใน1อาชีพของคุณ คุณทำงานล้านแปดพันเก้าคือต้องดูแลหลากหลายอย่างหลากหลายฝ่าย จะค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นอ่ะ เป็นความเข้าใจที่ดี ซึ่งคุณจะมีสติมากยิ่งขึ้นในการดำเนินชีวิต แล้วก็รวมถึงคุณจะมีแรงหรือมีไฟในการสู้ต่อไปมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์มองว่าคุณได้รับบททดสอบมาเยอะ หรือได้รับประสบการณ์ บางคนอาจจะก่อนที่จะได้ดีอาจจะต้องพังมาก่อน อย่างเงี้ย คืออันนี้พูดกันตามตรง คือคนเราต้องมีประสบการณ์ มันบางคนเราก็อาจจะมีการล้มแล้วลุกขึ้นมาอย่างสวยงามเป็นได้หมดเลย บางคนเหมือนเปรียบเทียบฟังกรรมต้องมารุมแล้วก่อน ก่อนที่จะเจอสิ่งดีๆก็เป็นได้สูงนะคะแต่อาจารย์มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ประสบ เพราะว่าทุกคนต้องมีประสบการณ์ทุกคนในมนุษย์เรา ถ้าแบบชีวิตราบรื่นราบเรียบไม่น่าใช่ ไม่สนุกสนาน ไม่มีสีสันในชีวิตนะคะ แต่อันเนี้ยมีสีสัน แต่เป็นสีสันที่สดใสและงดงามนะคะ ในบั้นปลาย แล้วก็รวมถึงคุณจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มากยิ่งขึ้น คุณอาจจะเห็นทางออกในปัญหาที่มันเกิดขึ้น หรือว่าคุณอาจจะเห็นแสงสว่างวิ่งในช่องทางในการทำมาหากิน ฉันจะทำยังไงดี หรือว่าอาจจะได้คะแนนสอบที่ดี หรือว่าตอนนี้มีขวัญกำลังใจมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ โดยภาพรวมคือเป็นพลังงานที่แบบคุณเข้าใจตัวเอง รักและเคารพตัวเองมากยิ่งขึ้น ไปในทิศทางที่ดีมากค่ะนะคะอ่ะเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Page of Wands, Four of Cups, Five of Swords, Eight of Pentacles, The Hierophant คุณเป็นคนที่มีฝีมือนะ เป็นคนเก่ง แต่อาจารย์ก็ไม่อยากให้คุณหลงระเริงอุ้ยว่าฉันเก่ง ฉันดี ฉันเด่นกว่าคนอื่น อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ มันจะยิ่งทำให้เราแบบ คนเราแบบ คือทุกคนแหละค่ะ มันจะมีอีโก้ แต่ใช้อีโก้ให้ถูกเวลานะคะ ไม่ใช่ แต่ทางที่ดีไม่ต้องใช้นะคะ ถ้าไม่จำเป็น เพราะว่าจริงๆ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าบางทีเราแบบ คนเรามันเก่งได้ มันห้ามกันไม่ได้เนาะ แต่บางทีพยายามแบบเหมือนไม่ต้องโดดเด่นเกินเหตุ หรือว่า เขาเรียกว่าโอ้อวดอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ที่อาจารย์หมายถึงนะคะ คืออยู่บนความพอดี เป็นคนแบบ humble อะค่ะ หมายถึงว่าไม่โอ้อวดถ่อมตัว มีน้ำใจ มีกาลเทศะอะไรต่างๆ มันจะยิ่งทำให้คนยิ่งรักและเมตตาเรา แล้วชีวิตของคุณราบรื่นมากบอกเลยนะคะ ไปนั้นมาไหนอุ้ย เป็นที่นิยมชมชอบ มีแต่คนอยากช่วยเหลือคุณ แต่ถ้าเราแบบมีแต่ความอีโก้สูง หรือว่าไม่ยอมใคร หรือว่าไม่ฟังเหตุผล ไม่ฟังคนอื่นเลย มันอาจจะทำให้ทุกคนแบบไม่อยากอยู่ใกล้เรา หรือว่าทำงานกับคนอื่นได้ลำบากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นแค่คำเตือนเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ แล้วก็รวมถึงระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหลายอะไรนะคะ เอาไปเป็นข้อคิดเล็กๆนะคะ นิดๆหน่อยละกันนะคะ แต่คุณเองเป็นคนที่มีความเก่ง บางท่านอาจจะทำงานประจำแล้วเราออกจากงานประจำมาทำอาชีพเสริม อาชีพเสริมของคุณกลายเป็นอาชีพหลักก็คือเป็นนายของตัวเอง หรือเป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นได้ บางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะเหมือนทำอะไรหลากหลายอย่างมากยิ่งขึ้นนะคะ บางท่านถ้าสมัครงานใหม่ คุณอาจจะมี choice มากกว่า1 choice แล้วก็เลือกไม่ถูก เป็นความแบบจะเอายังไงดีวะ ตัดสินใจแบบมันมีการตัดสินใจอะไรประมาณนี้เกิดขึ้น แต่บางท่านอาจจะมีการเดินทางระยะสั้น หรืออาจจะแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงาน โยกย้ายหรือเปลี่ยนสาขา แต่ทำงานอยู่ที่เดิมก็เป็นได้นะ มันเหมือนมีการพัฒนา มีการขยาย มีการเพิ่มพูนมากกว่าเดิม แต่เนี่ยคุณมีสติดีมากๆ พอบั้นปลายสุดท้ายเนี่ย คือมันเหมือนกับว่าคุณจะหาทางออกกับสิ่งต่างๆได้ดีมาก แล้วก็คุณจะเป็นที่รักเป็นที่เคารพ นับถือแก่คนทั่วไป แล้วก็รวมถึงคุณมีอำนาจในเรื่องคำพูดนะคะ แล้วก็มีอำนาจในเรื่องแบบเหมือนพูดแล้วเหมือนวาจาศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ เหมือนมีน้ำหนักในเรื่องคำพูดนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวคุณเองอะค่ะ ช่วงนี้ คนจะเล็งเห็นในศักยภาพของคุณในการทำงานนะคะ บางท่านอาจจะแบบว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง พิสูจน์ให้คนเห็นเลย ไม่พูดเยอะนะคะ เจ็บคอ ตอนนี้ก็คือลงมือทำให้คนเห็นมันไปเลย อาจารย์พูดเลยนะประสบความสำเร็จค่ะ แล้วคุณจะมีผลงานที่โดดเด่นมาก หรือว่าประสบความสำเร็จ ในเชิงที่แบบศักยภาพของคุณนะคะ มีคนยอมรับในศักยภาพที่เราเป็น จากที่ยอมรับอยู่แล้วอาจจะยิ่งมากกว่าเดิมนะคะ คือเขาเรียกว่าโชว์ไปเลยจ้าเพ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันแบบมันได้ดีอะค่ะ แล้วก็รวมถึงตัวคุณเองอาจจะมี เหมือนมีความเข้าใจในชีวิตมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ หลาย ๆ อย่าง คือไปในทิศทางที่ดีมากค่ะในเรื่องการทำงาน คือมันมีการพัฒนา มีการก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็อาจจะทำเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องงานที่คุณทำก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะได้เงินได้โบนัสได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะทำแบบพวกสื่อออนไลน์ ธุรกิจส่วนตัวต่างๆ ซื้อมาขายไป อาจจะแปลว่าขายดิบขายดีก็เป็นได้นะคะ ดีมากๆค่ะไปในทิศทางที่ดี อย่าขี้เกียจค่ะ อย่าเบื่อนะคะ บางทีคนเรามันเบื่อได้ทุกคนก็เบื่อหมดละค่ะ บางทีตัวอาจารย์เองก็ยังเป็นเลย มนุษย์เนาะคนหนึ่งมันเป็นคนเนาะมันหลากหลายแบบรอบด้าน ฉะนั้นเบื่อได้แต่สุดท้ายก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ต่อสู้ต่อไป อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้ เป็นกำลังใจให้คุณนะคะสู้ๆเรามาดูการเรียนกันดีกว่าการเรียนขึ้นไปในทิศทางที่โอเคนะ แต่มันต้องอ่านอ่านเยอะศึกษาเยอะนะคะ อย่าขี้เกียจเท่านั้นเองเอาจริงเรื่องการเรียนของคุณอะถ้าคุณไม่ขี้เกียจประสบความสำเร็จ เพราะพลังงานบางทีบางครั้งคุณเออระเหย หรือว่าบางทีผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าคุณยิ่งผัดวันประกันพรุ่ง มันจะเป็นปัญหานะคะ บอกไว้แค่นี้ บอกได้แค่นี้เลย แต่นอกนั้นไม่มีอะไร อาจจะงานเยอะการบ้านเยอะ หรือว่าอาจจะต้องเตรียมสอบเยอะก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณผัดวันประกันพรุ่งขี้เกียจชิลกับชีวิต ถ้าคุณจะเอาความสำเร็จมันจะถามหาไม่ได้อะค่ะ มันจะถามหายาก แต่ถ้าคุณขยันอดทน คุณถามหาได้เลยว่าคุณมีโอกาสสำเร็จสูงมากค่ะ ฉะนั้นดีมากๆค่ะในเรื่องการเรียน บางท่านอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็หนักนิดนึงนะคะ แต่คุณอาจจะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือประมาณนี้ มันต้องอ่านเยอะค่ะ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าการอ่านมากคนอื่นเขา การเรียนเพิ่มเติมมากคนอื่นเขา หรือว่า ไปเรียนพิเศษเพื่อรู้แนวทางข้อสอบอะไรต่างๆ ก็ได้เป็นคำว่า หาแนวทางอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้าง Seven of Pentacles นะคะ Six of Pentacles Queen of Cups Six of Wands ขออีกใบหนึ่ง การเงินของคุณเนี่ยอาจารย์มองว่า เข้ามาเรื่อยๆ แต่อาจจะมีออกไปอยู่บ้าง แต่บางท่านอาจจะแปลว่ารอผลผลิตก็ได้ อย่างเช่น คุณปลูกต้นไม้ไปนะคะ ต้องรอหลายเดือนกว่าที่จะ เด็ดต้นไม้ตรงนั้นออกมา ผลแอปเปิลตรงนั้นออกมาแล้วเอาไปขายอย่างเงี้ย มันจะเหมือนว่าลงทุนอะไรบางอย่างกำลังรอคอยผล กำไรที่จะมาคืนทุนเรานะคะ หรือว่าได้กำไรจากตรงที่เราลงทุนไปก็ได้ แล้วก็แต่อาจารย์กลับมองว่าคุณมีเงินเหลือกินเหลือใช้ พอที่จะนำไปบริจาค แต่บางท่านอาจจะแปลว่าคุณยิ่งให้ คุณยิ่งมีความกตัญญูคุณยิ่งได้ เงินจริงๆเข้ามาดีมากนะ มีเงินโอเคมากเรื่อยๆเลย มันมาจากการที่บางท่านอาจจะทำงานหลากหลายอย่าง บางท่านอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่น บางท่านทำงานหนักบ้างได้เงิน แต่บางท่านเงินเดือน fix ก็จริง แต่เงินของคุณน่ะมันจะเหมือนใช้เป็นประโยชน์มากที่สุด แต่ช่วงนี้บางทีบางครั้งอาจจะมีเหตุต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมอยู่บ้าง หรือว่ามีการซื้อเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าซื้ออะไรใหม่ๆเข้าบ้านก็ได้นะอย่างเช่นแบบเครื่องมือแบบไฟฟ้าค่ะที่มันเป็นพลังงานขึ้นแบบไฟฟ้า หรือว่าเป็นพลังงานที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องแบบรถก็ได้นะ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เหมือนการขับเคลื่อน หรือบางท่านอาจจะแปลว่าคุณกำลังที่จะได้ของขวัญมาจากคนรัก หรือว่าอาจจะมาจากครอบครัวอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะ หรืออาจจะจากแม่ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ แต่โดยภาพรวมคือการเงินของคุณไม่ถือว่ามีปัญหาอะไร แต่ก็คือใช้เงินอย่างมีสติละกัน เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุต้องใช้ออกไปบ้างตามปกติ เรียกว่าปกตินะคะ ไม่มีอะไรแบบน่ากลัวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ โทษทีค่ะ มียุง <laughs> สะบัดเลยค่ะ มียุงเข้ามานะคะโอเค เรามาดูต่อนะคะ สำหรับ คนโสดนะคะ คนโสด เอาความรักคนโสด จริงๆพลังงานอ่ะมันบอกว่าจะมีคนเข้ามา แต่อาจจะเป็นคนที่ต้องพิจารณากันนาน หรือเป็นคนที่มาแล้วไป มันอาจจะมีในช่วงหนึ่งว่าเฮ้ยมามาไม่มาหายหาย มันเป็นความรักที่อาจจะยังไม่ได้จริงจัง ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ดวงของคุณมันอาจจะขึ้นเรื่องงานเรื่องเรียนและเรื่องเงินนะคะ แต่ไม่ได้ใช่ว่ามันจะไม่มีคนเข้ามา ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจ ไม่ปิดกั้นตัวเอง มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูง แต่มันใช้เวลาในการคุยนาน หรือว่าอาจจะหายหายมามาหายหาย หรือว่าต่างคนต่างยังไม่มั่นใจ ยังแบบไม่ชิน เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าอยู่ไกลกันต้องเดินทางมาหากัน หรือว่ามามาหายหาย <laughs> แชทบ้างไม่แชทบ้างคุยบ้างไม่คุยบ้าง ถ้าในกรณีเป็นแบบเจอจากสื่อออนไลน์ขอให้ดูดีๆนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้ แต่บางท่านอาจจะเจอผ่านสื่อออนไลน์ อาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นอยู่กันคนละจังหวัด หรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็เป็นได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีรักต่างวัยก็ได้ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ามีอะไรบางอย่างแตกต่าง อีกมุมนึงถ้าในกรณีเป็นกลุ่ม LGBTQ ถ้าเป็น LGBTQ เนี่ยมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักแล้วก็พบรักค่อนข้างไวค่ะนะคะก็ขอให้สมหวังแล้วกัน เจอคนดีๆ คนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป อย่าลืมรักและเคารพตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ค่อยมี ไม่ต้องรีบร้อนหรือกดดันนะจ๊ะสำหรับคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไง ถ้าคุณทั้งสองคนมีปัญหาในเรื่องการแบบ มันเหมือนดูเข้ากันไม่ได้ หรือว่ามันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวในเรื่องความสัมพันธ์อซูมว่ามันไม่ใช่แล้วนะคะ เหมือนเข้ามาเพราะว่าผลประโยชน์ หรือว่าอะไรที่มันแบบ มันเกินไปเกินตัวถอยออกทันทีนะคะ คิดให้ดีๆ เคารพรักและเคารพตัวเองแล้วเราจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูด แต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะคะ มีโอกาสที่จะชอบกันมากขึ้น รู้สึกดีต่อกันมากขึ้นถึงขั้นได้เป็นแฟนกันสูงมากๆค่ะหากเป็นเช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆเปิดใจบางทีมันเหมือนอาจจะยังไม่รู้ใจกันและกันอยู่ก็เป็นได้นะคะมันต้องคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมันใช่ก็ใช่เอง ไม่ก็คือไม่ แค่นั้นเองปล่อยตามธรรมดาและธรรมชาตินะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือสถานะแฟน สถานะเป็นคู่รักหรือว่าแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูโดยภาพรวม ถ้าบางคนเนี่ยไปเที่ยวไปต่างประเทศ หรือว่าไปเที่ยวไปเช้าเย็นกลับไปไหนมาไหนด้วยกันช่วงนี้จะยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นนะคะเผลอๆอาจจะแปลว่ามีบุตรมีลูก หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีรับเลี้ยงสุนัขน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงต่างๆเป็นได้หมดแต่โดยภาพรวมจริงๆก็คืออาจจะมีง้องอนกันบ้างมีห่างกันบ้างมีห่างกันสักพัก มีปรับความเข้าใจกันบ้างแต่โดยภาพรวมคุณทั้งสองคนยังทิ้งจากกันไม่ได้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือถ้าคุณทั้งสองคนไปเที่ยวกันไปรับประทานข้าวร่วมกับครอบครัวหรือว่ากระชับความสัมพันธ์ต่างๆคืออาจารย์มองว่าคุณจะยิ่งแบบไปได้ดีนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วไม่มีปัญหาค่ะรักกันมากยิ่งขึ้นนะคะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีอะไรดูแลซึ่งกันและกันนะคะมีอะไรปรึกษากันปรึกษาหารือเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนเหมือนมิตรภาพเหมือนคนรักกันอยู่ดีค่ะถือว่าดีนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพ โอเคสุขภาพเดี๋ยวอาจารย์ขอเตือนเลยแล้วว่าระวังเรื่องอุบัติเหตุจะขับรถไปไหนมาไหน สวดมนต์บ้างมีสติอยู่บนความไม่ประมาทสวดก็คือบททั่วๆไปบทไหนก็ได้เพื่อเรียกสติอะค่ะ บททั่วๆไปได้เลยหรือพาหุงหรือบทอาจจะเป็นชินบัญชรก็ได้หรือว่าอาจจะสวดเป็น บท พระมงกุฎเป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าค่ะนะคะสวดสั้นๆก็ได้แต่สวดหลายๆรอบให้มันเรียกสติก่อนที่จะขับรถก่อนที่คุณเองอาจจะเดินทางไปไหนบางท่านอาจจะไม่ขับรถเองเดินทางไปไหนมาไหนเพราะว่าพลังงานขึ้นอุบัติเหตุนะคะแต่อันนี้ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างอย่าเอาไปซีเรียสนะคะแต่อาจารย์เตือนเอาไว้คุณเองก็ระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ คือมันอาจจะเป็นคำว่าอุบัติเหตุเล็กๆก็ได้สะดุดหกล้มหรือว่าไอ้นู่นบาดไอ้นี่เสียนะคะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยต้องระวังเนี่ยเห็นไหมอุบัติเหตุหรือว่ามีการผ่าตัดหรือว่าทิ่มแทงอะไรสักอย่างในร่างกายบางท่านอาจจะทำศัลยกรรมก็ได้ทำสวยเสริมสวยเสริมหล่ออะไรเงี้ยก็เป็นได้หรือว่าปวดฟัน ไปหาหมอฟันอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบมีการผ่ามีการเจาะหรือว่าต้องระมัดระวังนะคะในตรงอุบัติเหตุก็คือ อยู่บนความไม่ประมาทสวดมนต์ของหลวงปู่ทวดด้วยก็ได้นะคะแต่ทางที่ดีนะคะถ้าเป็นไปได้ก็1ไปบริจาคเลือดเป็นการแก้เคล็ดแล้วเราได้บุญมากๆด้วยบริจาคเลือดไม่ได้ถ้าในกรณีไม่กล้าหรือกลัวเข็มหรือว่าบริจาคไม่ได้ได้ปัจจัยอื่นไม่เป็นไรทำบุญวัดพระบาทน้ำพุนะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยติดเตียงทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลต่างๆได้เลยแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ได้ไปร่วมบุญโอนเงินไปก็ดีทุกครั้งที่โอนเงินหรือว่าทำบุญกรวดน้ำลงดินด้วยบทกรวดน้ำหาได้ใน Google นะคะ แล้วก็พลังงานถัดไปที่อาจารย์เห็นก็คือ การแนะนำว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกสัตว์พิการก็ได้นะคะหรือว่ามูลนิธิช้างต่างๆไปทำเลยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือสรรพสัตว์และเพื่อนร่วมโลกของเราหรือแม้กระทั่งเพื่อนมนุษย์กันเองที่เป็นคนป่วยคนยากไร้ต่างๆไปทำซะจะช่วยได้ดีมากๆนะคะแต่ก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านนะคะอย่าลืมนะคะว่าทำบุญเกี่ยวกับพระในบ้านด้วยแต่พอดีว่าอาจารย์เห็นพลังงานขึ้นแบบนี้อาจารย์ก็เลยต้องเตือนนะคะแล้วก็อีกขอเสริมอีกนิดนึงเรามาระวังแปลกนะแทบทุกราศีเลยปวดตาปวดขมับเบ้าตาหรือว่าแบบต้องเรามาระวังเรื่องปวดคอบ่าไหล่คือเป็นโรคพฤติกรรมทั่วๆไปของเราที่เรากระทำมันลงไปก็คือโรคเวรโรคกรรมคือพฤติกรรม <laughs> ของเรานั่นเองนะคะ โอเคทำบุญนะคะที่สำคัญที่สุดอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่ผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมีมุม dark มีมุมสว่างถ้ามีมุมสว่างคือพ่อแม่ดีอย่าลืมกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดความเจริญมันเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะบางท่านอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณต่างๆที่ดีกับเราดูแลเขาให้ดีก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านเสร็จแล้วก็ทำบุญนอกบ้านตามที่อาจารย์บอกไปเมื่อครู่แล้วคุณจะได้ดีเองการสวดมนต์นั่งสมาธิสำคัญมากสำหรับคุณเพื่อเป็นการเรียกสติและเรียกพลังงานดีๆเข้ามาการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะแล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้เลยแล้วก็นั่งสมาธิบ้างจะยิ่งดีนะจริงๆพลังงานของคุณนะยิ่งนั่งสมาธิยิ่งดีมากๆมันจะทำให้เหมือนแบบ คุณมีสติมากขึ้นคุณแบบทำอะไรก็เหมือนอะไรมาคุ้มครองเราตลอดอะค่ะ นะคะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเทวดาประจำตัวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราทุกคนทุกคนต้องบอกทุกคนเลยนะ แต่แค่ว่า เขาจะเข้ามาคุ้มครองเราได้มากน้อยแค่ไหนเกิดจากตัวเราถ้าเราทำดีเขาก็อยากที่จะมาช่วยเหลือเราแต่ถ้าเราทำไม่ดีกระทำความชั่วอะไรต่างๆเขาจะมาช่วยเหลือเราได้ยังไงดวงเราไม่เปิดทางให้เขามาช่วยเหลือเลย นะคะเหมือนเปรียบเทียบฟังแล้วถ้าเราทำดีเทวดาก็อยากมาอนุโมทนาบุญร่วมกับเราอยากมาอยู่ใกล้กับเราประมาณนี้มันอันนี้คือเปรียบเปรยให้ฟังนะคะฉะนั้นสุดท้ายก็คือพลังงานดีๆมันจะเกิดจากการที่เรากระทำดีนั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นคำที่อาจารย์อยากจะพูดเพราะว่าพลังงานมันขึ้นมาอาจารย์ก็เลยต้องพูดเท่านั้นเองนะคะ ที่เหลือก็จงมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตแล้วก็ขอให้คุณประสบแต่สิ่งดีๆขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสู้ๆขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้มี2 IG วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ